อาเป็ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีร้านค้าทุกทุกท่านนะครับ ผมเชิญยิ้มเชิญอร่อยวันนี้ มาสถิตเสถียรกันอยู่ที่เซ็นทรัล มหาชัยนะครับผม อยากจะบอกว่ากราบคำว่าขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับ เราอยู่จากวันนี้วันที่ สิบแปด จนไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไป ที่เซ็นทรัลศาลากลาง
ศาลายาค่ะ
ศาลาศาลา
ศาลากลางไป
มุกกับมุก
อ๋อ
เซ็นทรัลศาลายา
แม่
นะฮะวันในวันในต้นเดือนวันที่ สามสิบ เมษายนถึงวันที่ หก นะครับ ฉะนั้นวันนี้ติดตามเราในเครือของเซ็นทรัลทั้งหมด มีโปรแกรมที่เราจะต้องเดินทางทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ สิบห้า ครั้ง สิบหก ยังเหลืออีกประมาณ สิบห้า สิบหก ครั้งที่เราจะต้องไปพบพบปะเอาอาหารไปเสิร์ฟท่านถึงที่สถานที่ทุกเซ็นทรัลทุกสาขาในประเทศไทยทั้งหมดอีกสิบกว่าครั้งนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราเสิร์ฟอาหารที่มหาชัยวันนี้ร้านอาหารประมาณร่วมร้อยกว่าร้านนะครับร้อยกว่าร้านค้าร่วมร้อยร้านค้า อาหารอร่อยอร่อยเฉพาะขาหมูดูสิครับนะครับนะขาหมูด้านนี้ขายกันไม่ทัน นะครับ ขายกันไม่ทัน อาหารที่นี่เป็นอาหารระดับ ผมเชื่อว่ามิชลินต้องบอกว่าอยู่ตรงไหนว่าอยากจะไปเขียนให้อยากจะไปจดเป็นมิชลินให้ อาหารที่นี่อร่อยมากขอบคุณร้านค้าทุกร้านค้าวันนี้มีการแนะนำใช่ไหมของใช่ไหมทั้งหมดพี่เอ
จะบอกว่าอาขาครอบครัวของเราเนี่ยยิ่งจัดยิ่งแบบว่าใหญ่โตมโหฬาร
คือคอนเซ็ปต์ของของเกาะของเชิญยิ้มเชิญอร่อย
ค่ะ
ผมจะเนรมิตสถานบนเวทีแห่งนี้นอกจากทานอาหารปากที่อร่อย มีอาหารตาที่เดินดูและมีความสุข แล้วมีอาหารแห่งเสียงหัวเราะอาหารขำก็คือเราจะจัดเป็นคาเฟ่
ค่ะ
ทุกวันจะมีตลกมีมายากลมีตลกคาเฟ่ทุกวัน มีทำการแสดงทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นบนเวทีแห่งนี้ไม่มีเหงา เวทีเราไม่มีเหงา เวทีเรามีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ วันที่ห้า
ค่ะ
พบกับกล้วยไม้ คุณโย่ง
ค่ะ
คุณเด๋อ คุณเป็ด คุณพวง คุณตี หน้าคุณจักรปุ๋ม คุณอะไรอีกหลายหลายท่านมาศิลปินตลกเยอะแยะนะมากันเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่แต่ละโชว์แต่ละโชว์แต่ละโชว์แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับผม
ค่ะและนอกจากนี้ค่ะอาค่ะครอบครัวของเรานอกจากแบบว่าสนุกสนานแล้วยังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยการมีพ่อค้าแม่ค้าค่ะวันนี้เขาจะไม่ได้มาเดินธรรมดานะคะ
ครับ จริงป่ะ
เขาจะเอาอาหารที่เขาขายมาแล้วมาเดินแฟชั่นบนเวทีนี้
ไม่ได้เดินธรรมดาเขาเดินพรมแดงเลยนะเนี่ย
อ่าแน่นอนค่ะอาพร้อมไหมคะ
ลองสิคุณ
อดใจไหวไหมคะ
มาเลยอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ร้านแรกนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ๊ฝนสวยแซ่บซิ่งชลบุรี
คุณ นาย
เฮ้ย
คุณนายขายอะไรจะเนี่ย
เฮ้ย คุณแม่ มีจังหวะหน่อยค่ะ
คุณนายขายอะไรจะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ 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 เฮ้เฮ้เฮ้
เป็นยำใช่ไหม ยำยำใช่ไหม โอเค อ้าวยำของคุณนายอร่อยเลิศกระแมนแตนนะครับ
อ่า
ใครอยากซื้อใครอยากชิมเชิญ
ต่อกันเลยค่ะต่อกันเลยค่ะ ที่ส้มตำเจ๊นายแซ่บลืมผัว
นี่ ส้มตำเจ๊นายแซ่บลืมหัวโอ้โห เห็นแล้วน้ำลายสอ
โอ้โหโอ้โห
อ้าว
โอ้โห มาต่อกันเลยค่ะ กับข้าวเกรียบเห็ดหอมนายกอ
นี่นายเกาะ เห็ดหอมนายเกาะไปกับเราทุกที่ไปกับเราทุกงาน รับรองว่าอร่อยจริงๆเลิศครับนายเกาะเกาะภรรยาทานนะครับผม
มาต่อกันที่ สายไหมทุเรียน
สายไหมทุเรียน
เฮ้เฮ้
โอ้โห
เฮ้
เนี่ย ใครอยากกินอาหารทั้งคาวหวานไปช็อปได้เลยนะครับ
มาต่อเลยค่ะทุกท่านขากับธีรชัยฟุตค่ะ
โอ้โห นี่ทุเรียนหมอนทองหรือหมอนข้างเนี่ย
หมอนข้างมาค่ะหมอนทอง
ป่าละอูโอ้โห
ป่าละอู
สุดยอด สุดยอดทุเรียนป่าละอู
มาต่อกันที่บ้านประทูมหาชัย
นี่
เออยกเลยค่ะคุณพี่ขา
มามหาชัยต้องปลาทู
เฮ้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  มาต่อ
มหาชัยต้องปลาทู
มาต่อกันที่เจ๊แมวหมูย่างเมืองตรัง
อ้าวมาแล้วผู้ยางสับเถียงมาแล้ว
อันนี้บ้าน
มาแล้วผู้ยางสับเถียงเออบ้านผมเลย
มาต่อกันที่
โตมากับหมูย่างเมืองตรังผมว่า
มากันที่ราเมงไหมเมือง
ลาเมง
ราเมงราเมงไหมเมือง
นี่ ลาเมงลาเมงอ้าวอ้าว
มาต่อกันที่
เชิญ อยากทานร้านไหนอยากกินอาหารอร่อยไปเสิร์ฟได้ทุกร้านค้านะครับผม
มาต่อกันที่ขนมเหรียญสิบ
นี่นี่คือ
นี่เล ยเฮ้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 
นี่คืออะไรนะเนี่ย
ขนมเหรียญสิบค่ะ
โอ้โห
อร่อยมาก
อร่อยเลิศเลย
อร่อยมาก
ไก่ลิงเหรอสุดยอด
มาต่อกันที่แกงเขียวหวานครัวอรัญญา
มาแล้วครัวรัญญา
อ่ะคุณแม่โยกอ่ะโยกอ่ะเฮ้เฮ้เฮ้
แกงเขียวหวานเนื้อ เขียวหวานเนื้อเขียวหวานไก่อ้าว
มาต่อกันที่ร้านขนมลุงหล่อ
มาแล้วนี่ขนมถังแตกบ้างเนี่ย ถังแตกบ้านโบราณเลยนี่ขนมถังแตกเลยสุดยอดมากบ้าบินแบบโบราณ
ลุงหล่อ
โอ้ ขนมครกสิงคโปร์ผมไปกินสิงคโปร์ไม่เห็นมีขนมครกสิงคโปร์ขายเลยกินในเมืองไทยเชิญครับผมโอเค
มาต่อกันที่ห คุกไก่ฉีกละกา เอ๊ะ
ร้านอ้า
เออเอ
วอ้าว
อ ลีลาเขาดีนะคะ
อ้าวสุดยอดมาก
มาต่อกันที่ขนมลูกชุบ
หนู เดี๋ยว
บ้านคุณแม่
เดี๋ยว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 
อะไรคะอะไรคะอะไรคะ
ของเด็กนี่นี่ลูกชุบเหรอ
ลูกชุบค่ะ
อ้าวผมนึกว่าหมูเต้
ลูกชุบเลยค่ะเขาทำมาเป็นหมูสะเต๊ะ
โอ้โหน่ารักมากสุดยอด
อร่อยมากด้วย
ปลาทูปลาทูเชิญ
มาต่อกันที่ไก่ย่างสำลิดอันนี้อันนี้เบาเสียงดนตรีนิดนึงเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงแม่ค้า
ชื่อไก่ย่างเลยนะจ๊ะ ไก่ย่างเลยนะจ๊ะ โอเคจ้า
ค่ะต่อกันที่ขนมปังเจ๊แม็กไว้ค่ะ
นี่ขนมปังมาเลย ปังจ้าปังใหญ่ปังใหญ่เลยครับก้อนเบ้อเร่อเลยครับกินอิ่มทั้งบ้านนะครับ กินได้ทั้งครอบครัว
มาต่อ ใช่ค่ะมาต่อกันที่แม่สบายไทยกรุงเก่าข้าวคลุกกะปิ
โอ้ยโบราณข้าวคลุกกะปิต้องเลยมาที่นี่เลยนะครับเมนูแต่ละเมนูนี่เลิศนะครับผมเชื่อว่าร้านอร่อยทุกร้านใครอยากจะทานร้านไหนชิมร้านไหนเชิญได้ทุกร้านเลยนะครับผม
ค่ะ มาต่อกันที่บะหมี่จับกังหมูแดงหมูกรอบนครปฐ
นี
ม่
นครปฐมวันดีน้องบะหมี่นครปฐม สุดยอด นี่ปรุงแต่งได้นี่
โอ้โห
สุดยอดนี่ ให้เห็นฟูฟูกันไปเลยนี
สุดยอดสุดยอดเน่ไปอุดหนุนได้นะคะ
่ โอเค ขอบคุณนะครับ
มาต่อกันที่โต๊ะปูนา
มาแล้วนี่ปูนานี่มาแล้วโอเคหลนนะเนี่ยหลนใช่ไหม อ๋อออกมันปู
อ่า มาต่อกันที่ลุงเฮงป้าใจดีปลาหมึกย่างบด
มาแล้ว
คอยดูนะคะคอยดูนะโอ้โห
ลุงเฮงนี่ ปลาหมึกตัวเดียวยาวเป็นเมตรนี่ ไปกันทุกครั้งไปกันทุกที่ไปกันทุกแห่งทุกหนกับพวกเรา
ค่ะมาต่อกันที่ป้าอู้ไอติมจิ๋ว
ไอติมจิ๋วโอ้โห น่าเอ็นดูจริงๆโอ้โห สวยงามครับผม
มาต่อกันที่ พี่ยาคนรู้
โอ้โหนี่พี่ยาที่สุดยอดมากเป็นคนบานบ้งคนปัตตาลุงคนปัตตาลุงน้ำพริกมีทุกแบบ มีหมดจะน้ำพริกใต้น้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาเขียวตาเหลืองตาอะไรหรือว่าตาอยู่ตาเป็ดอะไรมีอยู่หมดเลยตรงนี้
เอ๊
นะครับ
นะคะ
ไม่มีอย่างเดียวคือน้ำพริกตาโยงไม่เอามาอยู่ในนี้
อ้าวอ้าวไม่เอาแล้วเหรอ ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อค้าแม่ค้าของเราด้วยค่
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณอย่างสูงเลยใครอยากจะทานร้านไหนนะครับ
ค่ะ
เดินช็อปเดินทานได้เลย เลือกทานอาหารได้เลย มีทุกร้านนี่ผมเอาเฉพาะกิจมานะครับ ปกติลูกร้อยล้านนะครับ อยากทานอะไรของอร่อยทุกร้าน ซื้อกลับไปบ้านนี่น้ำพริกนี่เลย นี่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 น้ำพริกปู
ค่ะ
น้ำพริกปูกระตอย
อ่า
น้ำพริกปูกระตอย มีน้ำพริกตาแดง นี่ตาแดงแมงดา นี่ตาแดงแมงดา มีครบหมดเลยของเจ๊เขาเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ค่ะ ค่ะอาค่ะ นี่คือครอบครัวของเราและว่าไม่ใช่แค่นี้นะคะเรายังมีกว่าหนึ่งร้อยล้านค้าแต่ว่าตอนนี้อยากให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะก่อนอื่นเลยค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะอาเด๋อดอกสะเดาขึ้นบนเวทีของเราด้วยขอเสียงปรบมือให้กับอาเด๋อค่ะ
ใช่ เอาเลยเดี๋ยวจะวางกันตรงไหนอ่ะ
และที่ค่ะค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะคุณจงสุรางค์พรหมวังผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยคุณกรชนกบุญนะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยค่ะ
มาเลยครับผม เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจัดเอาทีมงานจัด
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ทีมงานจัดหน่อยลูกทีมงานจัดหน่อย
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจัด
ขออนุญาตสักครู่นะคะ
เดี๋ยวอ่าอยู่ข้างล่างข้างบนนี่ดีกว่ามาเออ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้จะเป็นแบบว่าภาพประทับใจมากเลยนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่า นี่คือครอบครัวของเชิญยิ้มเชิญอร่อยบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดที่จะยกทัพกันไปทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นการถ่ายภาพที่ระลึกนะคะ สักครู่นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะอันนี้จะเป็นแบบว่าภาพประวัติศาสตร์เลยท่านค่ะเพราะว่ารวบรวมของอร่อยเอาไว้มากมายนะคะ ขออีกแชทหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามเชิญยิ้ม